จะให้ดูตรงนี้นะกรรไกรคู่นี่ฟันปลานะ
ฟันปลาอยู่ด้านใน
ฟันปลา อยู่ ด้านนอก
ด้านนอก
กรรไกรตัดเข้าก่อนเห็นไหม ถ้าเราเอากรรไกรตัดข้างนอกอยู่เงี้ยมันก็ตัดเลยตัวนี้ไม่มีผลละ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะสับบางก่อนแล้วนี้ตัดสั้นตัวเนี้ยต้องอยู่ด้านใน นะครับอันนี้อยู่ด้านนอกเห็นไหมประกบกัน
ใช่
ใช่ครับเห็นไหมวิธีตัดทีเนี้ย มันเตี้ยนะเดี๋ยวนะ
ไฮดรอลิกไหม
ขาขาขา
ลูกค้าคะเอาขาขึ้นนิดนึงค่ะ ไม่ขึ้นเลยครับ
อ้าวมันขึ้นแหละ
ไม่ได้แล้วครับ
วางขึ้นนะครับเนี่ยจำจำหลักที่เราเรียนได้ไหมสี่ห้าองศา เพื่อให้ทุย อันนี้คือลูกค้าผมยาวผมจะเอาขึ้นสั้นประมาณนี้นะครับแต่ด้านข้างเนี่ยจะวางหวีสี่ห้าองศาให้เชื่อมกัน ดูนะเริ่มฝั่งนี้ก่อนนะ ถ้าเรายกต่ำหวีในการตัดกรรไกรคู่นี่นะถ้าหวีต่ำลงผมออกเยอะถูกไหมข้างล่างก็จะ สั้นหรือยาว
ได้
สั้นแต่ถ้าเรายกหวียกสูงข้างล่างเหลือเยอะไหม
เยอะ
ออกน้อย ก็จะยาว แล้วเอาแค่ไหนพอดีล่ะทีเนี้ย ตอนนี้เราต้องการความความยาวอย่างเนี้ยนะครับจุดทุยคือประมาณครึ่งใบหู นะครับเราก็ยกขึ้นมาประมาณนี้ตั้งขึ้นให้ผมตึงขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศาตั้งแนวนี้ นะครับแนวนอนเนี่ย นะครับดูนะเนี่ยให้โคนผมตึงนะครับดึงขึ้นมา แล้ววางสี่ห้าองศาตัดเลยครับ เห็นไหม วับปล่อย สวยไหม ได้ส่งแล้วเนาะนะ อ่าดูด้านนี้ทีนี้มาก้มลง ข้างนี้ก็สี่สิบห้าองศาเช่นเดิมครับปลายหวีไปหาครึ่งใบหูนะแล้วยกขึ้นมาตัดเลยวับ ยกขึ้นตัด หวีลงวับ เห็นฐานยังทีเนี้ย เนี่ยฐานรักใส่ได้เลย
ครับ
หลังจากได้นี้เสร็จปุ๊บอ่ะปล่อย แล้วก็แต่งด้านล่างยกขึ้นมา ไล่ต้องการความยาวแค่ไหนแค่ตรงนี้ใช่ไหม นิดเดียว ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ไปเชื่อมกัน วิโทษโทษ คอขาว เสร็จอ่ะเนี่ยได้ฐานละขอกรรไกรอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วด้านบนล่ะ นิดนึงครับขอไล่รายละเอียดไหม ถ้ามันยังหนาๆอยู่เดี๋ยวยกไล่อีกรอบ เสร็จแล้วปล่อยลงมา แบ่งชั้นไว้เลยครับยก เก็บ มา ผมไม่มีทรงเลยครับ ยาวเกิน
ยาว
ทีนี้เราใช้ตรงไหนเป็นเกณฑ์วัดทีนี้ดูนะ เห็นข้างล่างไหมเห็นฐานไหม
ครับ
ถ้าเราซอยหลักที่เราเรียนมามันก็ดึงมาเนี้ยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหมเห็นฐานข้างล่างไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ย เราก็วางขึ้นนี้เลยตั้งขึ้นนี้นะ จากด้านข้างก่อนนะยกขึ้นมา
เก้าสิบ
ดึงมาตรงๆแล้วก็ตัดนะ ปล่อยลงนะมันก็จะไล่ลงมาเป็นความทุยเห็นไหม เนี่ยเห็นเห็นนะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับยกสี่ห้ามามาเชื่อมกันทีละชั้นทีละชั้นแต่เราต้องดูชั้นด้านล่างนะ อย่าให้มันสั้นกว่านะครับให้มันพอพอดีฐานด้านล่างนะ แต่เราดูที่ที่ในหวียกขึ้นมา ปล่อยนะ เห็นไหม
ยาวตัดนิดหน่อย
อืม
แทง
ปล่อยลงมาทั้งหมดแบบนี้ ชั้นสุดท้าย
ต้องผมผิวก็ต่างครับ
อืม ผมพินิจก็จะมีไอ้ขวัญย้อนๆอยู่แถวนี้อยู่นะ ยกขึ้นนี่เนี่ยเห็นไหมชั้นสุดท้ายแล้วนะครับทีนี้ตั้งขึ้นเหมือนเดิม ยกขึ้นมาสี่สิบห้าองศานะดึงออกตัด ตัด พี่ต่อกำลังพิจารณาจะไปตัดให้พี่ยาใช่ไหม
แน่นอนครับ
ไม่เหลือ เห็นไหม ยกขึ้น ตัด อันนี้คือด้านหลังทุยแล้วใช่ไหมนะ เช็คดูทุยไหมนะ ดูครับผมจะไล่ลงมาหมดเลย ด้านหลังและด้านข้างผมอ่ะปล่อยลงมาด้านนี้หมุนแล้วนะ
หมุนอีกแล้วผมหมุนแล้ว
ปล่อยด้านข้างลงมา เก็บตรงนี้ไว้เฉียงมัน เห็นไหมหวีมาด้านหลัง เก็บด้วยกิบหนีบไว้ดูนะครับก็แบ่งมา หนีบกิ๊บ เอาผมมันกระโดดเนาะ <laughs> เก็บเนื้อผมตรงนี้ไว้ก่อน ตรงนี้ก่อนเห็นไหมมันจะย้อนๆอย่างนี้ เห็นไหม ตรงนี้แหละที่เราต้องตัด ยกขึ้นก็หวี ขึ้นมา วางสี่สิบห้านะครับจากหน้าลงมา หวีตัดสี่สิบห้าขึ้นไปช้อนผม ตั้งตรงๆก่อนนะ แล้วก็บิดหางหวีขึ้นตัด ปล่อยลง ตรงนี้เป็นก้อนยกขึ้น ไล่ให้บาง เสร็จแล้วปล่อยลงมาให้หมด ห่วงน้ำ ปาดนะ ยก เห็นไหมครับ เห็นทางนี้ไหม
อืม
ตัดนี้ได้เลย เห็นไหมปล่อยออก นะ ยกขึ้นตัดช่อ
อืม
นะเห็นไหมนิดเดียว เก็บ ยกขึ้น เห็นไหม เหมือนที่เราแบ่งช่อนั่นแหละแต่ว่าเราตัดทีทั้งตัดทั้งสับฟันปลาด้วยไงเห็นไหมครับผมมันจะออกไม่หมด เห็นปลายไหม มันจะหวานลงมาผิว เห็นไหม จะไล่มาเดี๋ยวเราก็แต่งด้วยปัตเตอร์เลียนไอ้กรรไกรอีกตัวนึง
อ๋อก็เพื่อเอามาปิดเพื่อให้มันทุย
ถูกแล้วเห็นไหมเราไม่ได้เปิดหูครับเห็นไหม เสร็จแล้วด้านนี้ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันเฉียงลงนิดนึงครับบิดมาเนี่ย เก็บผม เห็นไหมผมงอมากเลยผมนิดเลย เสร็จแล้วสระไดเลยไหมครับ
เมื่อเช้าไม่ได้
อ๋อไม่ได้สระ
สระเมื่อวาน
ดึงลงมาเหมือนเดิมครับ ดึงลงมาฝั่งนี้ ตัดผมขึ้น ตัดนี้นะ ตัดเสร็จแล้วเราบิดขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าบิดขึ้นอย่างนี้เป็นไงมีสั้น ข้างนี้นะข้างขวานะหางหวีบิดขึ้นครับ
อืม
เนี่ยตัดขึ้นเงี้ย บิดขึ้นผมจะเหลือยาวแล้วก็ตัด
อ๋อ
ไปนะเห็นไหม ความยาวมันจะอยู่เท่าเดิม ยกขึ้น บิด แล้วก็ปล่อยลงมาเช่นเดิม ดูหนามากเลยครับ อาจจะไล่ทีละชั้นก็ได้ แต่ว่าผมจะไล่ทีเดียวเลยครับ ผมก็ไฮไลท์เยอะมากเลยนะ นะมีมานี่ หนาไหมตรงนี้หนาใช่ไหม ตัดขึ้นนี้เลยแบ่งช่อขึ้นไปปุ๊บ ขึ้นไปครับดูเกณฑ์เห็นยัง ข้างล่าง รีดให้ตึงปึ๊บตัดเลยครับ ยกขึ้นด้านบน ตัดไล่ นะ นี่เหมือนกรรไกรแต่งถ้ากรรไกรแต่งมันจะควงได้เลยนะ เห็นไหมครับ ไล่ ตัดให้ขาดเลยครับ ยกขึ้น ปล่อยลงด้านหน้ายาวไปไหม รีดไป เห็นไหมครับนิดเดียว ถ้าเป็นกรรไกรแต่งมันจะคู่กันพอดีอันนี้ตุ่มมันเห็นไหม
อืมไม่มัน
มันเลยไม่เสมอกัน
มันไม่เสมอ
ใช่ครับ มาข้างหน้า เช็คผมเลยนะทีนี้ ทั้งหมดเลย มีมาให้หมด ยาวไหมยกขึ้น ตัดตรงเห็นไหมหนาข้างบนอ่ะผมจะเป็นก้อน ไล่เลย กรีดมา ยกขึ้นเห็นไหมครับ ตัดปลาย ปล่อยลง เสร็จแล้วดูด้านข้างทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ยังหนาอยู่ ผมเนี่ยกรีดมาเนี่ยตรงไหนที่มัน ดูแล้วมันเกินเพื่อนเห็นไหมมองเห็นอยู่เนาะนะครับเราก็ไล่ทีละชิ้นทีละช่อ เช็ค เสร็จแล้ว ฟันปลากับ ตัวตัด หลังจากนั้นเราจะเก็บรายละเอียดด้วย ตัวนี้ตัวเดียว รับขอนี้ด้วย เก็บอันนี้คือขั้นตอนการจบงานแล้วนะทีนี้หวีมา หวีมาให้หมดเลย หวีจากหน้ามาหลังนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูด้านหลังทีนี้เช็คดู นะตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อย หวีเข้าไปเห็นไหมตรงไหนหนาไหมเราก็เช็คด้วยการกรีดไล่ทีละชั้นนะครับ โน้มออกปึ๊บเห็นไหม ตัดทิ้งเลยตรงนี้รีดรีดโคนผมให้ตึงนะ ยกขึ้น จนสุดเห็นไหมครับมันยังเหลือนิดนึงนะมันไม่หมดทุกเส้นแล้วนี้ก็กรีดเป็นตัว วี เหมือนที่เราเรียนผมชายกันนั่นแหละ เห็นไหมจะเหลือนิดเดียวครับ ไม่มีเราก็ไม่ตัดเห็นไหมถ้ามันมีเราก็ไล่ออก ไล่เลย เห็นไหม นิดเดียว ข้างนี้กรีดมาเหมือนเดิมครับเป็นตัว วี เข้าหาไทโทนเห็นไหม เหลือ ยกขึ้นนะ ข้างนี้กรีดไปเรื่อยๆยกออกเห็นไหม อันนี้เราไม่ต้องมาไล่ฟันปลาอะไรอีกแล้วนะครับเราไล่ปลายผมตรงนี้เฉยๆ เก็บตรงที่มันเกิน ที่มันไม่เสมอกัน ด้านข้างหมุนเนี่ย อีดู ปัดแสกปัดลูกค้าอะไรครับนี่ปัดตรงเนี้ยตามนะ ตัดเสร็จแล้วก็แบ่งแบ่งผมด้านหน้าไล่ด้านหน้าดูสองข้างดูนะ ยกมา ยังเหลือไหม นะมีอยู่เนาะ ไล่ขึ้นไปเลย ทีละช่อ ขึ้นคิดถึงอาจารย์สมควรเลยตัดกรรไกรคู่ ที่แกไปเฝ้าพระอินทร์แล้วนะ <laughs> ที่ลาลิศนะ ยกมา เห็นไหมเอาเอาลูกค้าทำไมหลับเหรอ คือเขาไม่ต้องการผมปิดตาคนเนี้ย แล้วก็สั้นหน่อยได้เห็นไหมข้างหน้า ยกขึ้นไปเลย ปล่อย ยาวไหมข้างหน้า เออลืมถ่ายไว้ก่อนตัดนะตะกี้ หวานเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวด้านนี้ต่อ ดูมา เรามาเก็บการเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะผมว่าแมสเกะกะ เนี่ย <laughs> หวีมาเช็คดูว่ามันเกินไหม เกือบไล่ ยกขึ้น นิดเดียว เช็คแนว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซ็ตทรงกัน
ไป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 
ถามมา
หัวเลยอ่ะหมุนไวมาก
โอเค
ไอโดลิก
จนเวียนหัวเลยอะ
ดูนี่
สิบสามปีเลยจ้ะ
จากนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเซ็ตให้ดู
เอาจนจบเลยนะ เอาจนจบเลยใช่ไหม
เอาให้จบ แป๊บเดียวครับผมแค่น้อย เห็นความทุยข้างหลังนะ คือหลังจากการซอยนี้ทั้งหมดมันข้อดีคือเราจะไม่หมกไม่หมกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะไม่ให้ผมมันเหลือนี่เราจะเช็คให้หมดเลยนะเนี่ยขยี้ออกให้หมด ข้างหน้าข้างบนได้หมดเลยเห็นไหมนะ ไล่ออก เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นก้อน โคน ดึงโคนนะ ไม่เหลือ ผมไฮไลท์เยอะจริงๆครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องกรอกเอ่ออะไรนะไม่ต้องโกกแล้วนะ อย่างนี้แหละสวยแล้ว เดี๋ยวจะคู่แข่งพี่ยาและพี่ตอน สู้กันหน่อย
ไม่ต้องมาขายเชียร์โคตรตัว
หืม <laughs> รอแต่แอลกอฮอล์เข้า
เนี่ยนะครับฆ่าเชื้อไวรัสครับ
เปรี้ยวเลยไหม ต้องไปอยู่สำนักเดียวกับพี่ยาแล้วเนี่ยพี่นิดเนี่ย สวยยังยักกี้ว่าสวยยัง สวยไหม
น่าเกลียดเลย
สวยมากเลย
เกาหลีเลยนะ
หืม
เกาหลี
ง่ายดูนะดูแล้วง่ายเนาะ
ดูแล้วง่ายครับ
ลองทำดูไหมครับ
แต่ทำมายะ
ดูง่ายดูแล้วง่าย
ที่มันที่มันไม่ง่ายเพราะเรายังไม่รู้ไง
เอาตัดจริง
มันเหมือนที่ผมบอกกันแหละ
ถามความคิดแจ็คกี้ไหมเมื่อกี้อาจารย์ตัดแป๊บเดียว
คือบางคน เขาบอกว่า
ก็แปลงเป่าเรียบร้อยแล้วทำตรง
ระหว่าง
เนาะ
กรรไกรคู่ละเจ็ดแปดพันกับกรรไกรคู่ละเจ็ดแปดร้อยอันไหนตัดผมสวยกว่ากัน
อาจารย์ตัดสวยกว่าครับ
ล็อกตอดได้ไหม
ไม่ใช่
ฮะ คู่ละแปดพันกับคู่ละแปดร้อยอันไหนตัดผมสวยกว่ากัน
ไม่ได้อยู่ที่กรรไกรครับอาจารย์อยู่ที่คน
มันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่คนครับอยู่ที่ความเข้าใจ
อยู่ที่คนตัดนะใช่ คือ หลายๆคนบอกว่าไอ้อะไรนะ คู่แพงมันต้องตัดสวยกว่า แต่ถ้าลองเราไม่ได้เป็นช่างอ่ะเราไม่รู้ไม่เข้าใจอ่ะ คู่ว่าซื้อคู่ละห้าหมื่นก็ตัดไม่สวย
แค่ไหนยังไง
ส่งครับ ง่วงนอนอ่ะ ตรงเนี้ย smooth ไหม ไม่ธรรมดา
อืม
ใครก็ตัดผม
เป็นป้องลงไปพอดีเลยเนาะปึ๊บ
ใช่
อะไรนะครับ
slope ไล่ลงมาพอดีเลยไป
จุกฟอนยังไม่ยังไม่ได้กระดูกงูกระดูกหมาเลยเนี่ย
กระดูกงู
กระดูกงูเลย
ไม่ใช่กระดูกหมา
หวีกระดูก เขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกงู
หวีกระดูกเฉย
แปลง
หวีกระดูก
หวีแปรงกระดูกจ้า
ๆเออแปลงกระดูก
หวีแปลงกระดูก
แปรงกระดูกเฉย
สั่งไปแล้วเหรอยัง
เออแต่ตอนแรกนึกว่า
ๆยังไม่ได้สั่ง
สั่งก็ยังไม่ได้ใส่
ได้ได้อะไรมาอยู่นั้นสั่งได้อะไรมา
กระดูกหมา
เขาเขาเรียกเขาเรียกหวีกระดูกหมาอะ
ทีนี้เรามามาดูตรงนี้เห็นไหมครับมันยังเหลือก้อนๆนิดหนึ่งเนี่ยเนี่ยเราจะตัดยังไงไม่ให้เป็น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 เนี่ยไล่นิดหนึ่งด้วยฟันปลานะ
นะ
จับขึ้นมานะครับแบ่งช่อเลยนะทีละชั้น เห็นไหมก้อนๆเนี่ยเราก็ไล่แค่นี้ ปล่อยนะ ยกขึ้นมา แค่นี้ไม่ต้องลงเต็มนะครับ เห็นไหมนะ ไล่ลงนะ มันก็จะต่างไหม
ใช่
กับสิ่งที่ตรงที่ยังไม่ได้ไล่เห็นไหมเราก็เจาะเฉพาะ ตรงที่มันหนา ยกขึ้นไปปลายนะครับ เลือก เห็นไหมความยาวเขาก็ ขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งจากยาวตรงนี้ใช่ไหม มาถึงนี้ ข้างหลัง ข้างๆคือโจทย์ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการเปิดหู เห็นไหมปิดไหม
ปิด
สองข้างข้างบนปุยไหมนะยกขึ้นมาจับดูข้างบนหนาไหมตรงไหนเป็นก้อน ไล่เจาะ เจาะ ดึงขึ้นยกขึ้นหนาเจาะ เจาะ ปล่อย นะผมด้านบนก็จะมี layer เห็นไหมครับมันจะทุยขึ้นมา ก็ประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับดูนางแบบแล้วครับผม